อยู่
อยู่บ่ อยู่บ่ งัดออกมา งัดออกมา
เข้าไป เข้าไป ตบแล้ว เข้าไป เข้าไป
งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา
ต้องดึงสายอยู่ ดึงสายอยู่ จังหวะนี้
อุ้ย ตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
สอง
เฮ้ย ใหญ่แฮงเว้ย ใหญ่แฮงเว้ย
ปั๊มเก็บไปบ่ได้
เอามาฮอดบ้านแล้วครับ พอได้ลวกจิ้มครับ ขอแรงครับ เอ๊ะ สองแต้มครับ
ขึ้นมาแต่มันก็บ่ใส่
เอ้า สวัสดี FC เชฟบ้านป่าสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็เชฟจอนมาเป็นกัปตันเรือครับ
นี่กัดอยู่บาดอะไร
พาน้องๆ ทีมงานไปตีเหยื่อปลอมครับ ตอนนี้กำลังขิงกันอยู่ในเรืออยู่ครับ
ปั๊บเบรกประคอง
กำลังขิงเหยื่อกันอยู่ครับ
โอ้ย ใครเดียวกันได้
เอาไปตีเหยื่อปลอม หมายแม่น้ำมูลครับ
พอยัง
พอดีเขาเบิ่งแล้วว่าถ้าติดตามก็ฝากติดตามเลยครับ มาลุ้นๆ เบิ่งครับ สิหมานบ่ครับมื้อนี้
น้องต้องห้อง
หา
กับมอง
ตีชะโดครับ
ไปตีเบิ่ง
ไปครับ ฮอดหมายแล้วครับ หมายสะพานมูลครับ หมายแรกครับ นี่ชมหน้าเหล่าเซียนครับ นี่ผู้นะครับ ส่วนปลาก็จักสิกัดลงไปแน่เด้อครับเด้อ
เฮ้ย นี่ปลาเนี่ย
ปลอมไหม แต่ก็ตีค่อยหน่อย
มันว่าเขามือตัวเข้าใจว่าไอ้ไม่ค่อยได้จับหรอกแนวนี้ไง
เอาถ้าลุ้นตอนปลากัดพุ่นแล้วครับ
ประมาณที่ไทย
คันถ่ายไปเรื่อยๆ คือสิเป็นชั่วโมงครับ
ต่อมาพี่
มันยืนตีแล้วมันได้ฟิวว่ะ เสียงเหงาดี ขากูปวด ปวดขาดีกว่า นั่งหลายปวดขา
จะปวดยังไง ปวดหลัง
ยืนตีถนัดตัวดิ หายวาน เจออะไรตั้งตัว ตัดโซ่นี้เนี่ย ร้อยคำเดียวเต็มๆเลย อยู่
อยู่บ่ อยู่บ่ งัดออกมา งัดออกมา
เข้าไป เข้า บักตบแล้ว เข้าไป เข้าไป
งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา
ต้องดึงสายอยู่ ดึงสายอยู่ จังหวะนี้
เอา เอา งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา
ปาดอยู่ ชุดแล้ว มันของยังวะนี่
มันเข้าต่อ มันเข้าต่อ
เข้าไป เข้าไป
มันเข้าต่อ มันเข้าต่อ
เฮ้ย ใต้กล้องเห็นบ่วะนี่
เห็น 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 เอา
ช็อตพอดีเลยว่ะจอน
งัดซ้ำ ซ้ำ
มันออกบ่ได้ มันออกบ่ได้ ระวังสายมันสิขาด มัน
มันเข้าต่อ มันเข้าต่อ
นี่ นี่ กดอยู่ กดอยู่ กดอยู่
ยื้อไว้ ยื้อไว้ ยื้อไว้
เอา เอาแล้วครับ เอาแล้ว
อุ้ย อุ้ย กดแล้ว กดแล้ว
มันเข้าต่อ มันเข้าต่อ
เบรกยังคือกากเลยเบรก
เบรกกากแต่คุณภาพเหยื่อเลยไอ้แจม
เข้าใจอยู่ เบรกมันเอาบ่อยู่เลยเนี่ย
แจมไปขั้น
เบรกปล่อยเลยเว้ย
เอา เอา
เดี๋ยวเราดึงยื้อไว้ ยื้อไว้ จบ
เอา
ส่วนมันตบเลยบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นตัวก่อน
ตัวก่อน อุ้ย ใหญ่อยู่นี่ จบ
เอา มีใส่วะนี่ มีใส่วะนี่ เอามันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา
เดี๋ยวยื้อก่อน ให้มันเศร้าอันนี้ก่อน
มันจะไปของที
สอนเลย
เฮ้ย เดี๋ยว หลบไปแต่แล้ว หลบไปแต่แล้ว
ยก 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 ยก
เออ
โอ้ยครับ โอ้ย เกิน อุ้ย
โหดเกินอะ มาแล้วครับ เฮ้ย เอา พอได้งัด พอได้งัดครับ
พอได้งัดมัน เอาพวกตัว
เอา
โหด
เอา มือใหม่ครับ มือใหม่ครับ
จัดครับ นี่แบบ
เอา ขอเบิ่งตัวปลาหน่อย ขอเบิ่งตัวปลาชัดๆนะ
เบิ่งมือนะครับไอ้
เอา
บ่มีคลิป มีคลิปเปื่อไปแจม
มีอยู่ เบิ่งครับผม โอ้โห
ถ่ายบ่ทัน
ใส่ประมาณ 3 โลเลยนะครับ ลวกสืบครับ โอ้โหครับ นี่กิ๊บเปิดให้กระเป๋า ถือ เดี๋ยวกิ๊บเปิดให้น้องก่อน อยากกินหลายกูได้ถ่ายรูปก็ยังดีว่ะ
บ่ได้ได้แจมเดียว
ไอ้
ไม่ต้องสืบครับ เฮ้ย มีอีกครับ
เอา ใส่กำลังดื้อครับ ซ้ำนี่ ใส่โลครับ
เอาไทยที่มาสิ
เอา มาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ พอได้ต้มยำทำแกงครับ
ดูด้วยกันมานี่จอบ ตัวนั้นใหญ่กว่าบ่
อยู่คนละหม่อง
ตัวนั้นมันใหญ่กว่าบ่
เอาลงเฟซก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเบิ่งคลิปก่อนนี่ เอา แม่งตามบ่ทันตอนกัดนี่
มาลุ้นตัวที่สองครับ ตัวที่สามไหม ตัวแรกหลุด ถ่ายบ่ทัน
เน้นคลิปไม่ได้เน้นตก
นี่ครับ ทางหน้าก็ไม้สวยครับ
เนี่ยมันต่อมาเนี่ย นี่เลย
มูถูเลย ต้องไป ถามเลย ถูแล้วเรา โอ้ยถูดีด้วย
เดี๋ยวเขาเป็นไหนไม่ได้จบเป็นไง
เดี๋ยวเขาจับ
หนักด้วยนะมือ
มันจำมันบ่ออก
โอ้ยเหียนเหยียดเลยตายเลยกู
ไอโอน
ไพโอเนียแอมไพ
แต่ยังอยากไปอยู่
ดีอยู่ของดีของเขา
แฟรงกลิน
บอกป่าคุณนะ
ไอโอเนียลูนี่
สุบ แบบหัวเลยครับ
สีชมพูเนาะ
นี่คืนตามดิต่ำเลย
ว่าหันมันมีป่ะหรือว่ามันอยู่เราฟังนะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม คือเอ็นเทเลสบ่ปั๊ม
จะเป็นที่ไม่เคยไปจ้ะ
เอ็นเทเลสบ่
เห็นมันกัดไม่เคย
เห็น ออกมาปุ๊บลงเงี้ยลงมานี่ดิ มันตามไปจบ มีช่วงนี้ปลากินเหี้ยดิ เหรียญอ่อน
เป็นไรฟังไง
เอา
แค่นั้นมัน
มี
อีดีอ่ะตอนอุ้มนี่
โอ้
เอ้ยเอาเลยบ่โอ้ย ปั๊มเครียดเลยกู
อุ้มอีกต้องไปเรียนเลยนี่
ตายตกใจเหลือเลย
เดี๋ยวสอบ
กูเรียมปั๊มสวยแฮง
มันมีเสือกอยู่เลยอย่างเดิม
กูเรียมนี่สวยไง
ก็ค่อยตีไปนี่เต็มเสียงเลย แต่ว่า
ตีหมดเลย
อ่ะพี่คอยไปกิน
จะเป็นจะมีให้ ฝั่งคืออยู่หมองเก่ากันที่ทาง
เมื่อกี้ค่อย
แต่ตัวแหลกแบบใหญ่เนาะ
ตัวแดกแดกไง
นั่นจอบเลยส่วนหนึ่ง
ไปอ่ะ
ตีไกลเลย
เราจะตีไป
เราต้องตีกัน
งงงาม โอ้ย ซับด่าเขาเลย
ตัดเสือเอาไว้ด้วยนะมือหนามากครับเอาก่อน
ลุ้งปลาหน่อย
อืม นี่ปลาหน่อยสิบ่ว่าไปสิบ่ เออเขาไปตัดเสือขึ้นได้จ่อย เห็นไหมปั๊มเดียวตังแล้วอย่าฟัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันสิก้อนมันสิก้อน
โอ้
เดี๋ยว
เอาเลยครับ
ดังต้องขึ้นก้อนดังต้องขึ้นก้อน
เดี๋ยวมันสิเกาะนะ
ดังต้องขึ้นก้อน มันจะฝ่าตักแท้ดัง
อุ้ยตัวนี้
นี่ก็ไปเลย
โอ้ ยโอ้ย
อุ้ยใส่สองใส่สอง
เอ้ยใหญ่แห้งไว้เว้ยใหญ่
สามเลย
เฮ้ย
แห้งไว้เว้ย
ปั๊มเก็บกดไปบ่ได้
ไม่เบรกบ่ห่างเบรกห่างเลย
อันนี้เลยคือกัดอยู่ไกลเลยเว้ย
เยี่ยม
บ่ไอ้หูแล้วมันตามมาเลยไอ้เนี่ยมึงโตมันไอ้
ตัวซ้ำของข่อยมือเสาเลย
ย้อนไป
ยังอ่ะ
เนี่ยตัว
โอ้
เนี่ยว่ะ
โหเกิน
จอนจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
โอ้
เอาไปให้แจมไปให้แจม
โอ้ยบักห่าตีไงของมึงวะ
ภายเนี่ยอุ้ยไอ้ โอ้ใจเย็น
โอ้
นี่เดี๋ยวเป็นเขาจะของเลยมั้งนี่เดี๋ยวเป็นเขาจะของเสือกับบ้านตันมาจอน
เดี๋ยวใจสั่นไง
บอกว่าติดตัดว่าติดตัดเสือก
อุ้ยแมงนำมาได้ผลเลย
โอ้แสดงว่าตัว
โอ้ใส่เบิ่งตัวเบิ่งตัวเลย
มันน่าซื้อต่อนี่ค่อยว่า
ถือไอ้จบ
ยังตกใจเบิดมากัดอยู่ไกลงุย
บอกคอยหูเลยมันแรงมากเขาเห็นเดี๋ยวคอยย้อนไป
ว้า
เออเห็นมันแรงมากมันขู่นำมาเลย
กูน่ามาเลยบ่
หมอ
แกก็จะค่อยสิค่อยอุ้ย
นี่ใส่ซองนี่ใส่ซองนี่
ทะลุเลยพวกกู
อู้ใหญ่แห่กูตี
เกี่ยวข้างล่างเกี่ยวข้างล่างไอ้
กูตีนะกู
นี่จังใส่ซอง
ทะลุครับบ่มีว่าสิรุดนะ
ทะลุตา
อุ้ย
เกือบทะลุครับว่าที่แห้งกูนี่ทะลุตาแท้
อะไรบอกปั๊มเก็บกดละบ่ดิบอกปั๊มศูนย์ล่ะ
เอ้าปั๊มบริกัดน้ำมูเว้ย
ปั๊มศูนย์ล่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวน้องเอ้ยน้องกูอยาก
วันนี้ว่า FC ว่าตีเนี่ยป้อมครับเอาถือว่า
อุ้ย
มาตรฐานวะพามาวันนี้
โอ้โหโอเคครับ
โอ้เชฟจอน
ใส่ตึงเลย
พาออกเรือวันนี้ครับ โอ้
โอ้จัดครับ
หมายแม่น้ำมูลครับ
โอ้ยสู้นี้เอาอีก
กำลังจะคำพอดี
ไม่ต้องปั๊ม
เอา
โอ้โห
เซียนปั๊มพลาดอีกแล้วครับ
อุ้ย กูโมเหี่ยวแล้วปะ
แสดงแซ่บดีเลยนะ
อ๋อเซียนปั๊มครับตื่นเต้นแล้วครับ พลาดครับ
อุ้ยอุตส่าห์แลมันกัดปลาโมเขียวนี่ปลาไม่เคยถือเขียวนะ
ปั๊ม
ปานบลึงเงี้ยปานบลึงเงี้ย
ไหลเนี่ยโอ้ยเด็กบนไปจิบนาแล้วบ่เนี่ย
มันถือมาเวทบ่หันบ่ถืออะไรว่า
บัว
มันตื่นคนเหรอละ
ผ่านว่าปั๊มบ่หันนี่ต้นกลาง
อุ้ยว่ามันยังนำมาอีกเลยโอ้มันยังนำมาอีกอยู่วะ
นี่หลังข่อยเป็นจังซี่ล่ะมื้อนั้นอยู่ท่าอามาตย์ ไม่ไกลเฮือนะอ้าปากอยู่หันปาก
ต้องข่อยว่าได้ซื้อไว้ อุ้ย บ่น่าเลยได้ตอนไทยวะได้อยู่
ไหน บ่ได้ตอนกัด
โอ้เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนสายหนามาอยู่นี่ โอ้โหโซ่นี้กัด
มาแล้วไปด้วยยอบ
โอ้ยบางทีอ่ะบางทีเหงื่อ
เอาอีกตัวเอาอีกตัว
ขอใส่ใหญ่กว่าก่อน เอาผู้ฟัง
ปางสิบ่ส่งสายสะโดส่งสายบ่ได้ขาด สะโดไว้สิบอกไว้แม่งกบยาง
นี่ครับ
ปูปลาปะนะ
ตึงจัดนะนี่ช่วงสิละ
คือบ่กัดทั้งอ่างนะ
เฮ้ยเอาพอแล้วตัวให้หมอเนี่ยให้หมอปั๊มเนี่ย เหล่าอะแอกเหล่าสีเลยมาหันเนี่ยแฟนตามมาเห็นคืนตามมาทีเดียวปล่อยเลย นี่มันอยู่ประมาณซ้ำนี่ได้ข่อยเลยปล่อยให้มันกัดเตรียมว่าแต่บ่อยู่แล้วที่แรก
เพราะว่าใหญ่แกมันอ่อนมันก็เลยอมเนี่ยมันแข็งมันบ่อม มันอมมันก็อมหมดมันก็สิขาด
แอคชั่นเลยบอกว่าเหงื่อมันเต็มหัวปลาอย่างเด้
มันไปขืนน้ำกรด
ทึ่มหนีสีเลยดิ ไปหากิ๊กเสียงมาใส่ตัวนี้อยู่หาสื่อมาใส่
กินบัตรเบียดไปจ้ะ
ยาก
อย่าง มันดังโหดเลย บัตรเบียดไรหมอย
ตัวนี้
มาฮอดบ้านแล้วครับ พอได้ลวกจิ้มครับ ขอแรงครับ เอ๊ะสองแต้มครับ นี่ จะดูครับ
นี่ที่ว่าลูกมันโทษผี
แม่ลูกยังใส่หน่อยอยู่ครับใส่นี่
ใส่หน่อย
ใส่โลนะฮะ2 โลครับ พอได้ลวกจิ้มครับ
แบล็คเดวิลดู
โทษอื่นทีมงานมากครับ
การชูแบล็คเดวิล
ผู้ใดว่างก็มากินน้ำกันครับ ลวกจิ้มครับวันนี้ สดๆเลยครับ
บ่ได้อาจารย์
คั่วแล้วครับ
แค่นี้
กำลังซอยลวกจิ้มลวกจิ้มครับ สดๆเลย นี่มาเบิ่งเนื้อปลาไก่นะครับมาเบิ่งเนื้อปลานี่สดๆเลย
ดีหน่อยเจ้า
นี่ เนื้อปลาชะโดเป็นน้ำมูลครับ
เพราะว่าได้หวานบ่าฝรั่งอีกเลย
แซ่บครับ
สวายผมนี่เลย แห้งคนได้ดู
น่าเซฟอยู่ ฮะ
ตัด
กด
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผักบ่มีครับ
เอาเสีย
นี่ทีมงาน ฟันน้ำนม เด็กสร้าง
เด็กสางสุดยอด
เราไปหากระโปงเบิ่งหน่อย
หอนเว้ย
ใส่มะเขือเค็ม
จำเจียวจำเจียวเอาถั่วเจียวไปใกล้ๆ
เออ
เนื้อมันหนุ่ม
ที่หาถูกว่าคุณยงว่ามั้ย เราเคยเจ้า
เที่ยงนี้เดี๋ยวผมมาเทใช่ไหม
นี่
หน้าโลก
เอาไอ้วุฒิทีโอเอเลิกงานมากพอดีครับแปะ ติดด่านติดด่าน
ดานเลย
ผมบอกไม่เอาไว้
ยังอยู่ ไอ้บอกสิลวงเลยนะ
เอาอันนี้ก็ลาบเท่าเลยครับ พอดีไปตีชะโดก็เห็นเท่าอยู่ข้างมูลครับ สาวนำครับ ตอนเอาก็ไม่ได้ท้ายหรอกครับข้าอยากปลดปลาชะโดอยู่
ที่สองตัว เอออยากกินอะไรวะ
จอดซะ เนี่ย บ่จอดแล้วเห็นสิเขาอยู่เนาะ
นี่ เนี่ยคือมากินตัวนี้ไอ้
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันห่อนเหรอ
เอาตัวนี้ก่อน มีเดียมมีเดียม
ส่วนลาบเท่าครับ FC เชฟบันปลาก็หมากหนาหลายตาครับนี่บ่าวแจมครับ กำลังมาครับ ไอ้หนุ่มโลตัสครับ
โหว่า
พนักงานโลตัส
แบบ ข้าม เปิดทีนี้ก่อน คือบ่แปลงอันลาเข้าออกมาอีกถ้วยหนึงทางนี้
หมาน่ะนะ
ยี่เราบ้างครับ
ใช่ตะเกียบเป็นมาเหรอเฮ้ย เออเอาไปลวกมันก็ขาดออกเอง
มันหมู่กันบ่ท้องก็เบิ่ง
มาใหม่บักปั๊มเอิ้นบักภูมิอ้าย
โอ้ย ยังสิไปนอนอยู่เนาะ
โตเขาเป็น ม.2 อีหลีเดียว
หน้าตาเด้อหมอไหน
บอกว่าจะไปสูบยาแต่น้อยมันเฒ่าไว
วันรถโตบ่ปั่นไปให้ไปโรงเรียนนั่น มันปั่นหรือโตปั่น
คนโรงเรียน
บ่
แต่ถ้าไปโรงเรียนโตส่ำนี้ มันให้ผมไป ต่ำ
เอ้า เชฟจ้างก็สิกินได้บาดนี่ เพราะว่าก็หิวคือกันนะ น้ำลายไหลล่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
เอ้า เบิดแล้วครับบาดนี่
ทีเด็ดเนี่ย
ทีเด็ดเลย ข้าวก็เบิดกองครับ
เอ้า เบิดกอง
เอ้า ยังมันอิ่มครับ เอ้ย
ฮ้อน ฮ้อน
อิ่มแล้ว อวยหลังแล้วนั่น
หมู่เว้าเครียดหน้า ว่ากำลังอิ่มกำลังแน่นอยู่นะ หันหลังเว้ากับหมู่เลย
เอา เอาก็เบิด เอา คลิปนี้ก็คือสิจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เขาเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากเป็นกำลังใจทีมงานเชฟบ้านป่านะครับ นี่ครับ ติดตามมานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมานำนะครับ
คลิปหน้ากินต้มไก่